หลวงพี่แล้วขุนแผนนี้ กันของได้ไหมครับ
ได้
กันของได้
ได้
อ๋อ กันอะไรได้อีกบ้างครับหลวงพี่บอกหน่อยครับ
ตามหานิยมอะไรเนี่ย
อืม ใช้ยังไงครับหลวงพี่
หืม
ใช้ยังไงครับ บูชายังไง
อ๋อบู ที่นี่นะบูชาไว้ที่ไหน
หลวงพี่หลวงพี่เล่าให้ฟังหน่อยตอนที่หลวงพ่อสายเสกแล้วพระลุกขึ้นเองได้ครับ
อ๋อพระกริ่งนะ
ครับ
ยี่สิบองค์ตอนนี้ ยี่สามสิบสิบสิบองค์ยี่สิบสามสิบในองค์เลยแหละลุกขึ้นนะ
หลวงพี่เสกด้วยเลยใช่ไหมตอนนั้น
จริงเลย
หลวงพี่ก็นั่งอยู่ด้วย
นั่งเลย
ลุกขึ้นนั่งเองเลยบ่ครับ จากนอนนอนนี่บ่
อ่านอนในในพานในใน
ในพาน
ใน ในลุกขึ้นหลวงปู่เอาไว้ ในพาน ในลุกขึ้นนะ
ลุกขึ้นเองเลย
ลุกขึ้นนะ ให้พวกนี่นะให้พวกแกหมดเลยพวกเท่าแกพวก จากจังหวัดอะไร พวกจังหวัดอะไรมาให้หลวงปู่ให้นะ
อ๋อ
ในลุกขึ้นนะ
ครับ
นายอำเภอนายจังหวัด ผู้ว่าอะไรนี่
ลุกขึ้นประมาณยี่สิบองค์
มีสิบสามสิบองค์อย่างนี้
หลวงพี่เห็นกับตาเลย ค่อยๆลุกบ่หรือว่ายังไงหรือว่า
มันนี่ สมาธิเราเรานี่มันลุกมัน
ค่อยๆลุกหรือว่าลุกพรึบเลย
ค่อยลุกนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตั้ง ท่านก็นั่งสวดอยู่
อ่า สมาธินะ
อ๋อท่านนั่งหลับตา
สมาธินะ
นั่งสมาธิหลับตา
อ่า
อ๋อ แล้วหลวงพี่ลืมตานั่งสมาธิบ่หลวงพี่
ไม่ลืมหรอก
ทำไมหลวงพี่เห็น
ก็ให้มันนั่ง นั่งในผ่านนะแต่มันมันนอนนอนแล้ว
เออ
ตอนไม่ถูกเสกยังไม่ถูกเสก ใส่ในพระในนี่นะใน
อ๋อ
ขันในในขัน
โอเคขอบคุณครับหลวง